สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ไนน์เอ็นเตอร์เทนไลฟ์นะคะ ฝนมารายงานตัวแล้วค่ะ พร้อมรายงานข่าวบันเทิงครบทุกรสสดทุกประเด็นร้อนให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวนะคะ ข่าวของเราวันนี้ค่ะมีทั้งเรื่องครอบครัวของน้ำระพีพัฒน์นะคะ รวมถึงสาวโสดคนล่าสุดของวงการบันเทิงหยาดทิพย์ราชปาลด้วย ส่วนแพทณปภาจะว่ายังไงหลังแมนการินถอนหุ้นธุรกิจนะคะ และสดๆร้อนๆกับคำสั่งศาลที่จะทำให้คนไทยได้ดูหนัง Fast and Furious 7 แล้วค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาบริษัท UIP ประเทศไทยได้ออกแถลงการส่งถึงสื่อมวลชน โดยมีใจความระบุถึงคำสั่งศาลแพ่งที่ยกเลิกคำสั่ง ห้ามฉายภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious 7 ซึ่งจาพนม Universal Pictures และ UIP ประเทศไทย ได้มอบหมายให้ทีมทนายความของตน ร่วมกันยื่นคำร้องต่อศาลแพ่ง ให้ยกเลิกคำสั่งห้ามฉายภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious 7 ที่ได้สั่งเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา โดยศาลเห็นว่านอกจากโจทก์จะฟ้องจาพนมในคดีนี้ว่าผิดสัญญาแล้ว ยังได้ฟ้องคดีที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ไว้ด้วย แสดงว่าปัญหาเรื่องจาพนมผิดสัญญาหรือไม่ ยังมีข้อโต้แย้งอยู่และต้องฟังข้อเท็จจริงต่อไป นอกจากนี้คำฟ้องของโจทก์เป็นเรื่องที่มุ่งประสงค์จะเรียกร้องค่าเสียหายเป็นสำคัญ และบทแสดงของจาพนมมีนักแสดงอื่นเกี่ยวข้องด้วย การสั่งห้ามฉายภาพยนตร์จึงไปกระทบสิทธิ์ของบุคคลภายนอก ซึ่งไม่เหมาะสม ซึ่งหมายถึงคนรักหนังจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมกันวันที่ 1 เมษายนนี้ทั่วประเทศค่ะด้านประชาสัมพันธ์บริษัทสหมงคลฟิล์มได้เปิดเผยกับทีมข่าวนายแต่เทนทางโทรศัพท์ว่า ผู้บริหารและทีมทนายความทราบเรื่องแล้ว และขอน้อมรับคำสั่งศาลด้วยความเคารพ แต่สำหรับคดีความที่สหมงคลยื่นฟ้องจาพนมเรื่องละเมิดและผิดสัญญา ยังคงดำเนินต่อไปตามกระบวนการยุติธรรม โดยบริษัทเตรียมจะออกแถลงการให้สื่อมวลชนอีกครั้งในคืนนี้ค่ะ นักแสดงสาวกตัญญูแพทณปภายืนยันว่าจบกันด้วยดีไม่มีปัญหา หลังแมนการินขอถอนหุ้นจากคลินิกเสริมความงาม ที่เคยหุ้นกันทำกว่า 2 ปีเมื่อปลายปีที่แล้ว เพราะไม่สามารถเจียดเวลามาจากอาชีพหมอดูเบอร์โทรศัพท์ที่กำลังไปได้สวย ซึ่งตนก็เข้าใจดีว่าต่างคนต่างก็ต้องมีเรื่องส่วนตัวดูแลต่างกันไปค่ะ
ตัวเขาเองเขามีภาระเยอะมาก แค่วันๆเขาดูเบอร์อะ ไม่มีมันแน่นมากจนแบบ แล้วดูเบอร์มันได้กำไรอะ แต่คลินิก มันเท่าทุนอะถ้าเป็นเราเราก็เลือกในสิ่งที่มันได้เงินอะ ถูกปะคะและในจังหวะนั้นที่แพทไปต่อเพราะแพทก็ยังไม่ได้มีธุรกิจอะไร ที่จะดีไปกว่านี้ถ้าแพทได้มีธุรกิจเหมือนพี่แมนที่มันดีกว่านี้แพทก็อาจจะไปก็ได้
ปิดปากเงียบเรื่องความรักมาตลอด แต่ล่าสุดสาวหยาดทิพย์ราชปาลก็ประกาศ status หัวใจว่าตอนนี้กลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้ง หลังต้องยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มนอกวงการที่ศึกษาดูใจกันได้ไม่นาน ส่วนสาเหตุจะเป็นเพราะอะไรนั้นสาวหยาดไม่ขอเปิดเผย บอกเพียงแต่ว่าตอนนี้มีความสุขกับชีวิตโสดมากๆเลยละค่ะ
ก็จริงๆมัน ก็มีเหตุให้ไม่คุยกันต่อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ก็รู้สึกว่า เราก็ยังไม่ใช่ด้วยยังไม่ใช่สำหรับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันก็จบไปแล้วนะคะแล้วก็เราก็ ยังไม่ได้เคยเปิดตัวหรืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ระยะเวลามันไม่นานก็ให้มันผ่านไปดีกว่า
แต่กับคนนี้ไม่สั้นมากเลยนะดูไม่เนี่ย
ไม่ได้คบค่ะไม่ได้คบแค่
คุยอ่ะคุย
ได้มีโอกาสศึกษาเฉยๆค่ะ
ศึกษากันกี่เดือนนะ
ก็ระยะหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะก็คือตอนนี้ก็ ไม่ได้มีใครเลยค่ะโสดค่ะ
ด้านนักแสดงลูกหนึ่งน้ำรพีพัฒน์ก็อัปเดตถึงพัฒนาการของลูกชายสุดที่รักน้องโอเชียนวัย2 ขวบครึ่งว่าเล็งๆโรงเรียนเตรียมอนุบาลไว้แล้วโดยตั้งใจลูกชายเรียนหลักสูตรอินเตอร์2ภาษาเพราะเชื่อว่าภาษาเป็นสิ่งสำคัญในอนาคตของลูกน้อยค่ะ
คงจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทั้งทักษะในเรื่องของการใช้ภาษาด้วย ก็จะดี นะครับก็ <laughs> เพราะว่าผมเองเนี่ยผมคิดว่าในสิ่งที่ผมอ่อนนั่นคือเรื่องภาษาผมก็เลยอยากจะให้ลูกผม พูดเก่งๆนะครับได้ภาษาเป็นพื้นฐานให้ลูกได้เพราะรู้สึกว่าตัวเองพอเวลาอะไรเงี้ยมันทำให้เราขาดความมั่นใจทำให้เรา ไม่เต็มที่
แต่พอถามถึงแผนผลิตทายาทคนที่2หนุ่มน้ำเผยว่าขอเวลาอีกสักพักค่อยเดินหน้าเปิดอู่ค่ะ ส่วนรายการข่าวดังข้ามเวลาคืนนี้พิธีกรคนข่าวสันติวิธีพรหมบุตรจะพาไปย้อนรอยเหตุสลดในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2552 กับตอนเขาดาวมรณะเหตุการณ์เพลิงไหม้สถานบันเทิงหรูใจกลางกรุงซานติก้าผับที่ไม่มีใครคาดคิดว่าช่วงรอยต่อค่ำคืนแห่งความสุขจะเป็นการนับถอยหลังสู่จุดจบของ 66 ชีวิตที่ถูกย่างสดรวมทั้งมีผู้บาดเจ็บและพิการอีกนับร้อยค่ะ
เกรียมเลยครับเขาเรียกว่า ไหม้เลยเกิดจะเป็นผงเลย
แต่จิ๊บไม่ได้โดนไฟนะคะ จิ๊บโดนอยู่กับความร้อนนานจนผิวหนังแล้วมันสุก
ร่วมย้อนเวลาชมภาพข่าวนาทีระทึกพร้อมค้นหาเบื้องหลังสาเหตุที่เกิดขึ้นและคดีความที่ปัจจุบันก็ยังไม่สิ้นสุดพร้อมกันได้คืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ tv และ MCOT HD ช่อง 30 ค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยนะคะกับข่าวเมาส์ของชาวซอย9ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขวัญชิ้นโตของดีเจบุโกะนะคะ รวมถึงเรื่องเห่อลูกของคุณพ่อหนุ่มคงกระพันค่ะ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ถึงลูกชายคนแรกน้องพัดภัทระจะคลอดออกมาแล้วเกือบเดือน แต่อาการเห่อลูกชายของคุณพ่อหนุ่มคงกระพันก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะคะ เพราะทันทีที่เสร็จจากงานเมื่อไหร่ก็ต้องบึ่งรถกลับไปช่วยศรีภรรยาสุดที่ love อุ้มปานิสาเลี้ยงลูกทันที family man ตัวจริงเลยนะคะคนนี้
สู้นะตัวเอง
สวยและรวยมากคงต้องยกให้กับดีเจร่างอวบบุ๊กโกะเพราะเจ้าตัวเพิ่งถอยรถเบนซ์คันหรูเป็นของขวัญให้ตัวเองหลังทำงานหนักมานาน ส่วนราคาก็เบาๆ แค่ไม่กี่ล้านเองประมาณว่าขนหน้าแข้งของดีเจบุ๊กโกะไม่มีโรงซักกับเส้นแน่นอน
ละลอ
เรียกว่าทำงานทุกวันจริงๆ เพราะถึงจะหมดจากคิวพิธีกรยืนเจ้าข่าว EX แล้ว เจ๊แป๋วภัทรวีก็จะรีบไปช่วยน้องชายแท้ๆ ขายคอนแทคเลนส์ซึ่งเป็นธุรกิจในครอบครัวแหมนั่งนับเงินเพลินขนาดนี้ ต่อไปชาวซอยเก้าคงต้องเรียกเจ๊แป๋วว่าเท้าแก่เนี้ยซะแล้วละมั้ง
คุณแม่
แม้นักร้องสาวปากแดงเทเลอร์สวิฟต์จะยังไม่ออกมาคอนเฟิร์มความสัมพันธ์กับนักร้องและโปรดิวเซอร์หนุ่มแคลวินแฮร์ริสแต่เชื่อว่าภาพหวานๆที่ควงกันไปไหนมาไหนของทั้งคู่ คงไม่ทำให้สาวๆทั่วโลกอิจฉาเท่ากับภาพแฟชั่นที่หนุ่มแคลวิน รับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชุดชั้นในชายยี่ห้อดังเซตนี้แน่ๆ facebook.com/9entertain รวมมาให้ดูแล้วทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันด่วนๆเลยค่ะ
กล้วยทอดยอดมนุษย์
สุดหล่อหุ่นล่ำคิมยองควัง พระรองจากซีรีส์ดังพินอคคิโอชวนเพื่อนนายแบบสุดซี้ลีซูฮยอกไปโพสท่าแมนๆถ่ายแฟชั่นให้กับนิตยสารดังมาริแคลร์ฉบับเดือนเมษายนนี้ในคอลเลกชันรับลมร้อน ซึ่งทีมงานไปปักหลักเก็บภาพสวยๆกันถึงฮาวาย จึงได้ภาพทะเลสวยๆ และบรรยากาศชิลๆมาฝาก แฟนคลับเข้าไปฟินกันต่อได้ที่ Nine Entertain Application โหลดได้ฟรีในทุกระบบปฏิบัติการแล้วนะคะ
จัดจ้านที่สุดอะ
ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ วันนี้พี่แป๋วก็มาพร้อมกับเรื่องราวดีๆของดนตรีที่มีมากกว่าเสียงเพลงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพราะความเชื่อที่ว่าดนตรีเป็นมากกว่าแค่เสียงดนตรี วันนี้นะคะแบบก็จะมีเรื่องราวของคนรุ่นใหม่กลุ่มหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยมีจิตอาสาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการให้เขารวมตัวกันทำโครงการที่มีชื่อว่า1ให้2 2ให้3แล้วก็ใช้ความถนัดด้านดนตรีของเขานี่แหละมาพัฒนาและต่อยอดเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสค่ะ โครงการ1ให้2 2ให้3นำทีมโดยหนุ่มป๊อปปี้พานุจิรคุณหรือป๊อปปี้เคโอติกอดีตนักร้องบอยแบนด์ค่าย RS ที่รวมตัวกับเพื่อนๆอีก 3 คนจัดตั้งโรงเรียนสอนดนตรีสอนเต้นและสอนศิลปะ Adlib Studio Bangkok ซึ่งหนึ่งในหลักสูตรการสอนนี้ก็คือการเปิดคอร์สเวิร์กช็อปดนตรีให้กับน้องๆศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลช้างเผือกโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อให้เด็กๆสนุกที่จะทำกิจกรรมร่วมกันและฟอร์มทีมในนามวง Giver Ranger ไปทำการแสดงเปิดหมวกตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวนรถไฟหรือตามมูลนิธิต่างๆเพื่อระดมทุนให้กับเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการ
น้องๆทุกคนเนี่ยเขามีจิตที่จะให้อยู่แล้ว แล้วก็มาเจอกับพวกเราที่โรงเรียนแล้วเราคิดว่าการให้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เชื่อว่าดนตรีมันสามารถเปลี่ยนสังคมได้อย่างเงี้ยครับก็เลย คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็ ทุกคนก็ตั้งใจมากๆ
รู้เลยว่าทุกเพศทุกวัยทุกคนสามารถเล่นดนตรีได้เลยจริงๆไม่เกี่ยวว่าจะต้องมีพรสวรรค์หรือจะต้องเล่นเป็นอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆไม่เกี่ยวเลยวันนี้น้องๆจับเครื่องดนตรีบางคนเล่นไม่เป็นเลยก็สามารถเล่นได้
ครับเหมือนว่าพอเขารู้ว่าเขาซ้อมไปเพื่ออะไรซ้อมไปทำอะไรเนี่ยเขาก็มีแบบแรงบันดาลใจในการทำแล้วก็ได้แบบซ้อมอย่างเต็มที่จริงๆแล้วก็อยากที่จะให้จริงๆครับ
ขณะที่เหล่านักดนตรีตัวจิ๋วที่ร่วมในโครงการนี้ก็บอกว่าปลื้มใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำกิจกรรมดีๆแถมยังได้เจอเพื่อนใหม่ๆพร้อมประสบการณ์อีกเพียบ
พวกเราก็ชอบเล่นดนตรีกันอยู่แล้วก็ได้ความสุขแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็สามารถไปช่วยสังคมได้อีกด้วยค่ะ เราก็จะเล่นดนตรีแล้วก็นำเงินบริจาคเนี่ยไปให้กับวง Human Station ซึ่งเป็นคนพิการที่รักในการเล่นดนตรีค่ะ
เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมีส่วนร่วมกับการกุศลครั้งนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดไปดูความคืบหน้าต่างๆ ได้ที่ www.adlibstudiobkk.com ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีทีเดียวนะคะ ผู้ให้ก็มีความสุข ผู้รับก็มีความสุขนะคะ ยังไงผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ให้การสนับสนุนกันได้นะคะ ส่วนตอนนี้เรามาที่บันเทิงต่างประเทศกันบ้างดีกว่านะคะ จะพาไปดูภาพบรรยากาศงานประกาศผลรางวัล Kids Choice Award 2015 นะคะ ซึ่งก็เป็นรางวัลที่เด็กๆทั่วอเมริกาเขาโหวตให้กับหนัง แล้วก็นักแสดงที่พวกเขาชื่นชอบค่ะ
นางเอกปากอิ่มแองเจลิน่าโจลียิ้มแก้มปริพร้อมสวมกอดลูกสาวไชโลและซาร่าด้วยความยินดี ก่อนขึ้นรับรางวัลวายร้ายยอดนิยม จากบทแม่มดใจร้ายในหนัง Maleficent บนเวที Kids Choice Award 2015 ซึ่งเจ้าตัวยังถือโอกาสนี้ส่งสารถึงแฟนคลับรุ่นเล็กว่า ตอนเป็นเด็กเธอเองก็เคยถูกมองว่าแตกต่างและไม่เข้าพวกกับคนอื่น ซึ่งถ้าหากมีใครมาบอกว่าเราแตกต่าง จงยิ้มรับและภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเอง จนได้รับเสียงกรี๊ดและปรบมือจากผู้มาร่วมงานอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ ส่วนนางเอกสาวเอมมาสโตนก็ไม่พลาดรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดนิยม จากหนังไอ้แมงมุมภาคต่อ The Amazing Spider-Man ภาค 2 ขณะที่พระนางจากหนัง The Hunger Games Mockingjay Part 1 อย่างเลียมเฮมสเวิร์ธกับเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ก็คว้ารางวัลนักแสดงหนังแนวแอคชั่นยอดนิยม แถมตัวหนังก็ยังพ่วงรางวัลภาพยนตร์ยอดนิยมไปด้วยค่ะ งานนี้หนุ่มเลียมก็ขอเป็นตัวแทนมารับรางวัลแล้วก็กล่าวขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะ ส่วนทีมนักแสดงจากซีรีส์เรื่องดัง Modern Family ก็เจอแจ็คพอตโดนน้ำเหนียวสีเขียวพุ่งใส่ ระหว่างขึ้นรับรางวัลรายการทีวีสำหรับครอบครัวยอดนิยมค่ะ และเพราะการสาดน้ำเหนียวสีเขียวถือเป็นเอกลักษณ์ของงานนี้ ก็เลยมีดาราหลายคนที่ต้องเหนอะหนะกลับบ้าน แต่ที่โดนหนักสุดเห็นจะเป็นนักร้องหนุ่มนิกโจนัส ซึ่งรับหน้าที่พิธีกรของงานในปีนี้ด้วย เพราะนอกจากเจ้าตัวจะโดนจัดเต็มให้ดื่มน้ำสีเขียวแล้ว ระหว่างขึ้นรับรางวัลศิลปินชายยอดนิยม ก็เจอราดน้ำสีเขียวใส่ไปเต็มๆเลยละค่ะ
มาปิดท้ายเบรกนี้กับกิจกรรมที่จะทำให้คุณเย็นสบายในหน้าร้อนนี้กันค่ะ